สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้ว ตามสั่งแม่นุ้ยกับข้าวถุงละ20 บาทจ้า ทำแบบบ้านๆบ้านนอกนะคะ นี่เขาก็จะมา ตำพริกทอด <laughs> เครื่องปั่นกับนี้เนาะค่ะแต่ว่าอยากปั่นมันจะละเอียดเกิน เราก็กันไม่ให้มันกระเด็นออก นี่คือ กันไว้ไม่ให้มันกระเด็น นี่ถุงครอบไปเลย ครอบ จะมีเหียอยู่เนาะ ยัดลง เราก็จะมาตำพริกกัน มันกระเด็นเราก็ต้องทำแบบนี้เลย วันนี้จะทำ น้ำพริกหมูสับค่ะ ไม่อยากเอาไปปั่นถ้าปั่นแล้วมันจะละเอียดเกินไปเราก็ตำหยาบๆ พริกเอามาทอดก่อนแล้วมันจะหอมนะคะเอามาทอดแล้วก็เอาไปผัดอีกรอบนึง อันนี้ ก็จะ ตำยากหน่อยเพราะว่าพริกมันยังไม่เย็นมันก็เลยไม่กรอบ นี่ค่ะตำไปเลย น้ำพริกหมูสับมีอะไรบ้าง ไม่มีมะเขือเทศนะคะน้ำพริกหมูสับจะไม่ใส่มะเขือเทศนะ ถ้าเป็นน้ำพริกอ่องอะใส่มะเขือเทศ แต่อันนี้เราอยากได้รสชาติพริกที่แบบ ขึ้นหูขึ้นตา เราก็จะไม่ใส่มะเขือเทศ ก็จะทอดพริกแห้งเลยค่ะ ทอดพริกแห้งให้หอม หอมมากๆเลยแหละตอนเนี้ย แล้วก็เอามาตำ ไม่ยากนะจะยากแต่ตอนที่ตำพริกนี่แหละนิดนึง เราไม่อยากให้มันละเอียดเกินไปเพราะว่าเวลาเอาไปผัดแล้วมัน ไม่สวย มันก็เผ็ดแหละแต่มันไม่สวย ไปผัดแล้วให้มันเห็นเม็ดไอ้พริกอะพริกหยาบๆอะ มันจะหอมแล้วมันก็จะอร่อยนะคะ น้ำพริกหมูสับจะใส่แค่ กระเทียม กระเทียมก็ไม่ต้องตำหรอก เอามาทุบเลย แล้วก็หอมแดง แดงเล็กใหญ่ก็ได้จ้ะ หอมแดง แขกเล็กแขกใหญ่ก็ได้นะ หอมแดง จะเป็นหอมอันไหนก็แล้วแต่เรามีที่บ้านนะ ที่บ้านมีหอมใหญ่ก็ใส่หอมใหญ่ เป็นแขกแดงใหญ่อะค่ะ ถ้าเป็นหอมเล็กหอมนั่นก็หอมเหมือนกันแหละ แต่เรา มีอันไหนก็ใส่อันนั้นเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะหยาบๆ สักหน่อยก็จะได้ละ ก็จะใส่กระเทียมหอมแดง แล้วก็พริกแห้งทอด แล้วก็จะมาโขลกก่อน ให้มันหยาบๆสักหน่อย แล้วค่อยเอาไปผัด ผัดหอมแดงกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาหมูลงไปเลย ไม่ต้องไปผัดพริก อีกแล้วนะ ไม่ต้องไปผัดพริกใส่น้ำมันอีกแล้วนะ มันจะมีกลิ่น มันจะฉุนแล้ว มันจะฉุนเกินไปนะคะ อันนี้เราทอดแล้วเราก็มาตำ พอเราผัดหอมแดงกับ หมูกับกระเทียมให้มันหอมแล้วนะคะ แล้วก็ เทพริกลงไปเลย พริกที่เราตำไว้เนี่ย เราก็ใส่ไปเลย หมู4 กิโลก็จะใช้พริกประมาณ 3 ขีด 3 ขีดพริกแห้งนี่เยอะนะ เผ็ดจนตาปิ้นเลยแหละ ก็จะบอกแหละผัด น้ำพริกหมูสับก็จะมีน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องตามเราชอบเลยนะ มันก็จะออกเปรี้ยวหวานนั่นแหละ เปรี้ยวหวานนัว ถุงนี้เอามาใส่กันกระเด็นนะคะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว นี่ค่ะ โอเค เสร็จแล้ว ก็เยอะอยู่ เต็มครกเลยอะ ครกก็ไม่ได้ใหญ่มาก โอเคค่ะ ประมาณนี้แหละ ถ้าเม็ดมันออกแล้วมันก็น่าจะเผ็ดแล้วอะ เสร็จแล้ววันนี้พี่มีน้ำพริกหมูสับนะจ๊ะ ไปเจอกันตอนที่เสร็จแล้วละกัน <laughs> จะไม่ได้ไปผัดให้ดูนะ กล้องมันไม่มีใครถือให้ มัน เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย